โรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนยาง อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ซึ่งมาจากแนวคิดที่ว่า เมื่อสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนสะอาด ก็จะสามารถทำให้นักเรียนมีการเรียนที่ดีตามไปด้วย จึงทำให้โรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตบูรณาการให้เข้ากับการเรียนการสอน โดยการออกแบบกิจกรรมเพื่อพัฒนานักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านปฏิบัติการจริง และเกิดการเปลี่ยนและพัฒนาตัวผู้เรียนได้อย่างเห็นผล จากจุดประกายความคิดเล็กๆ เกิดขึ้นมาเป็นโครงการ และโรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตก็มีพัฒนาการอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้วันนี้ โรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตได้กลายเป็นโรงเรียนตัวอย่าง และได้รับความสำเร็จในด้านการปลูกฝัง ให้นักเรียนเรียนรู้การดูแลจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม จนสามารถขยายผลไปปฏิบัติในครอบครัว และในด้านการเป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ที่บูรณาการร่วมกับการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับก็จากเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ ซึ่งทุกฝ่ายได้ร่วมกันกำหนดขึ้นมานะครับ ว่าแหล่งเรียนรู้ดีสิ่งแวดล้อมเด่น ชีวีอยู่เย็นสังคมเป็นสุขครับ ซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยจะเห็นความสำคัญของบรรยากาศของสภาพแวดล้อมในโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับการทำงานทุกอย่างนะครับ จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นั้นต้องเริ่มจากใจนะครับ ที่นี้ที่นี่จะเน้นว่าให้ทุกคนทำงานด้วยใจด้วยหัวใจอย่างแท้จริงทำแล้วสบายใจนะครับ อย่างเด็กๆเนี่ยมาโรงเรียนมาช่วยกันเก็บขยะ มาช่วยกันกวาดขยะทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ทุกคนจะทำไม่ต้องการว่ามีใครมาชมใครมาเห็นนะครับ แต่ทำแล้วโรงเรียนสะอาดสวยงามนะครับ ทุกคนก็ภาคภูมิใจและก็ดีใจครับ
จากความตั้งใจในการทำงานของคณะครูอาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตที่ดำเนินงานในด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมากกว่า เก้า ปี ทำให้ธนาคารขยะของโรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับประเทศ ชั้นประถมศึกษา ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวโรงเรียนมาบอมฤตทุกคน
จากที่ผ่านมานะคะ การจัดการขยะแบบง่ายๆ เริ่มจากธนาคารขยะเนี่ยทำให้โรงเรียนชุมชนมาบอมฤตเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ได้ชุมชนที่ดี และได้โรงเรียนสะอาดชุมชนสะอาด และกลไกสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการจัดการธนาคารขยะนี้คือ นักเรียนมีแรงจูงใจที่ดี มีการวางแผนมีการออมทรัพย์นะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาจากเด็กที่ไม่รู้ และก็เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติจริง แล้วก็นำสิ่งที่นักเรียนปฏิบัติเนี่ยค่ะ ได้ไปบอกพ่อแม่และก็ขยายสู่ครอบครัว
ผลจากการดำเนินงานด้านการจัดการขยะของโรงเรียนชุมชนมาบอมฤตทำให้วันนี้ สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนมีความสวยงาม สามารถปรับประยุกต์กระบวนการทำงานมาใส่ในวิชาเรียนได้อย่างสอดคล้อง อีกทั้งยังสามารถขยายผลการดำเนินงานออกไปสู่ชุมชน จนได้รับการยอมรับ จากการทำงานอย่างมุ่งมั่นทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต ได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อยกระดับกระบวนการทำงานด้านการจัดการขยะ สู่การจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอย โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต จังหวัดชุมพร เพื่อเป็นต้นแบบการทำงานด้านการจัดการขยะ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียน หน่วยงาน และผู้สนใจอื่นๆ นำรูปแบบความสำเร็จไปประยุกต์ใช้ โดยศูนย์เรียนรู้มีกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จจากการทำงานจริง เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนกับผู้สนใจ ผ่านฐานการเรียนรู้ หก ฐานประกอบด้วย ฐานที่ หนึ่ง เรียนรู้ที่มาของโครงการและความสำคัญของการจัดทำศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน ฐานที่ สอง ต้นแบบการทำงานของธนาคารขยะ รูปแบบการคัดแยกเพื่อเพิ่มมูลค่า และการบริหารจัดการธนาคารโดยใช้นักเรียนเป็นผู้ดำเนินงาน ฐานที่ สาม แนวทางการใช้นวัตกรรมเข้ามาเป็นสื่อการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสนใจที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ฐานที่ สี่ ศึกษากระบวนการจัดการขยะจากต้นทางที่ทุกคนสามารถนำไปใช้เพื่อลดปริมาณขยะด้วยตนเองได้ง่ายๆ ฐานที่ ห้า ศึกษาแนวทางการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ โดยการนำมาทำปุ๋ยหมักที่นำมาใช้ในการดูแลต้นไม้และแปลงผักปลอดสารเคมีของโรงเรียน ฐานที่ หก ศึกษาการทำงานร่วมกันอย่างเป็นเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยมีกิจกรรมง่ายๆ เป็นจุดเชื่อมโยงการทำงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ก็เริ่มจากได้เป็นสมาชิกธนาคารค่ะ แล้วก็คือนำขยะมาฝากขายที่ธนาคารแล้ว เมื่อขึ้น ป สี่ ถึง ป หก ก็คือจะ ก็เขาจะเปิดรับสมัครสมัคร เจ้าหน้าที่แล้วก็พวกหนูก็เลยมาสมัครกันค่ะ ก็คือรู้สึกดีค่ะที่ ได้ช่วยให้โรงเรียนปลอดขยะ เราทำให้ที่บ้านไม่มีขยะ แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ชุมชน เห็นคุณค่าของขยะค่ะ
วันนี้ ศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยโรงเรียนชุมชนมาบอำมฤต จังหวัดชุมพร พร้อมแล้วที่จะเปิดพื้นที่เพื่อให้ผู้สนใจที่มีหัวใจนักอนุรักษ์เข้ามาร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเราเชื่อว่าพลังเล็กๆเหล่านี้ของพวกเราเมื่อผนวกรวมกับพลังและความตั้งใจของท่าน จะเกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่ช่วยสรรสร้างสังคมที่มีสิ่งแวดล้อมน่าอยู่เพิ่มขึ้นร่วมกัน